สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับพาเพื่อนๆนะครับมาเลาะที่หน้าบ้านสักนิดนึงนะครับ ที่หน้าบ้านก็จะมีต้น น้อยนานะครับหรือว่าต้นมะเขียบนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ มะเขียบแบบนี้นะครับมะเขียบที่บ้านก็จะเป็นมะเขียบสีแดงนะครับน้อยนาสีแดง นะครับ เดี๋ยวจะพาสำรวจนะครับมันจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าลูกนี่แหละนะ เดี๋ยวจะดูว่ามันพอเด็ดได้หรือยังครับอันนี้ จะมีลูกหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลูกหนึ่งสีก็จะเป็นสีแดงสีน้ำตาลเข้มนะ เพื่อนนะ เดี๋ยวจะมาสำรวจไปทีละลูกนะนี่อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่อีกลูกหนึ่ง อ่า อันนี้ก็คืออีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสำรวจดูนะ บีบดูว่ามันมันพอเก็บได้หรือยังนี่ มันจะมีแค่นี้นะเดี๋ยวลองลูกแรกก่อน บีบดูก่อน อันนี้ก็ยังยังไม่แก่นะครับ ถ้าเขาแก่เขาจะขยายครับตาก็จะขยายนะครับภาษาอีสานเอิ้นตาตี <laughs> ก็จะขยายอันนี้ยังนะครับอันนี้ก็ใกล้แล้วนะ เนี่ยลูกนี้ใกล้แล้ว บีบดูก็ ยังพอได้อยู่อันนี้มาคู่เลย เดี๋ยวมาดูลูกอีกลูกนึง อีกลูกนึงนะครับ ดูลูกนี้ก็แล้วกันนะครับ ลูกนี้น่าสนใจเพราะว่า จุดสังเกตก็คือมดเขาจะไปตอมเยอะนะ เดี๋ยวลองบีบดู อุ้ยเพื่อนนิ่มแล้วเพื่อนนิ่มนิ่มแล้วเพื่อนนี่ โอ้นี่ดูบีบแล้วเขาจะยุบลงแบบนี้ เพื่อนเห็นไหม ปึ๊บเนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊บนิ่มๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเด็ดลูกนี้ให้เพื่อนได้ดูเลยนะครับ ก็เอาไว้สักหนึ่งคืนถึงสองคืนเขาก็ รับทานได้แล้วอันแต่ว่านิ่มจริงกำลังพอดีเริ่มนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกนี้นะ เก็บไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็บิดแบบนี้เลยก็ได้นะง่ายๆนะครับเพื่อน บิดออกเลยนะ นี่ครับขั้วของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ บิดๆเลยนะครับ นี่ครับบิดๆไป นี่ครับออกหลุดออกแล้วสดๆจากต้นนะ สดๆจากต้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ว้าว สดๆจากต้นเลยนะครับ นี่วันนี้ก็ เดี๋ยวรอให้เขาสุกก็รับทานได้นะครับ น้อยนา สีน้ำตาลนะครับ ออกแดงนะครับ นี่วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจติดตามรับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ